สวัสดีค่ะ สำหรับฟังก์ชันนี้จะพูดถึงการตั้งค่า column ค่ะ การตั้งค่า column จะอยู่ในหน้าของ Market Watch ค่ะ ส่วน Best Bid Offer ผู้ใช้สามารถคลิกเลือกที่ column ไอคอนตรงนี้ค่ะ จะปรากฏหน้าจอ Customize Column ทางด้านซ้ายมือจะเป็น column เพิ่มเติมที่ผู้ใช้สามารถเลือกมาแสดงได้ค่ะ เช่น ต้องการเลือก column Percent Change คลิกเลือก column ที่ต้องการค่ะ กดลูกศรชี้มาทางขวา ถ้าต้องการ column Percent Change ที่เลือกมาให้มาแสดงใกล้ๆ column Stock สามารถกดลูกศรชี้ขึ้นค่ะ และถ้าผู้ใช้ต้องการที่จะเลือก column เพิ่มเติม สามารถทำได้โดยการคลิก column ที่ต้องการค่ะ กดลูกศรชี้มาทางขวา column ก็จะมาแสดงทางด้านขวาแล้วค่ะ เมื่อผู้ใช้เลือก column ที่ต้องการได้แล้ว สามารถกดโอเคค่ะ จะปรากฏ column Percent Change ที่แสดงใกล้ๆ column Stock ค่ะ หรือเลื่อน scroll bar ด้านล่าง เพื่อแสดง column เพิ่มเติมที่ได้เลือกมาค่ะ แต่ถ้าผู้ใช้ต้องการที่จะกลับมาใช้ค่า column ตั้งต้น สามารถคลิกเลือกที่ column ค่ะ ปรากฏหน้าจอ Customize Column เลือก Use Default ค่ะ กดโอเค จะได้ column ตั้งต้นแล้วค่ะ